มาครับซอยจุมื้อนี้ไป ซอยจุครับผม นี่ละเนื้อ ประมาณได้ครึ่งโลครับกินบ่หลายดอกกินหลายหลายมันบ่ คักเนาะ น่ะมีพริก น้ำปลาแดก ผงชูรสใส่แล้วล่ะ น้ำปลาแดกใส่จักหน่อย ข้าวคั่วลงไปจักหลายๆจักหน่อย เม็ดใหญ่แหน่จักหน่อยข้าวคั่วก็ บีเบิดเลยเนาะ นี่บ่ต้องสืบ
ต้องยืนไทยจังนั้น
ความขม ยืนตัว เพียเราก็ไปลวกมันเรียบร้อยแล้วครับ ปาดใส่ก่อน อู้ แตกเลยน้ำแตก เนื้อก็แตกน้ำก็แตก เทียบพัดลมมาหน่อยนะใส่มาเดี๋ยว มันบ่
หอมกรุบ
หอมกุ๊บ
หอม
อู้ ปาลงไปเลย พอไหมวะ พอ ไปเติมน้ำสิ น้ำต้มนั่นแหละ
ผู้สั่งจะฟ้องสั่งกันทำไม
ใบแก้มครับตัวนี้ ปลายมัน ใส่ไปเลย
พี่ พี่
เนี่ย
บอกแค่สิมาค่ะ
เออมันจะมาเล่นน้ำ
โอ้โห
มาอย่างหอดพี่
คุยหอมมาเด้อบัดนี้
มาหอดพี่
มาเล่นน้ำเนาะมันตัดหญ้าเสร็จ
มันจะมาได้ไง พี่
แตกไปเลย ซูมไป มีหยังเนาะตั้งแตะวง
แม่พี่
ใจเย็นใจเย็นเจ๊
มันแดด
อุ้ย
เซฟได้กรีดยางครับผมนะ
ขึ้นเศร้าอะเซฟ เดี๋ยวพักเครื่องเคียงเอาพักอินเลิศกับอัน พักแพ้วเนาะพี่น้อง ต้นหอมไปต้นหอมเนาะ มาบัดนี้เดี๋ยว อู้กำลังเข้มข้นเลย เจ๊ ดับข้าวดับข้าวอีกหน่อย
อ๋อ
สามคน
อืม โซจู เด็ด
ลองไหนก่อนวะ ลองนี่ก่อนนะครับ
กระจิกน้ำก็อยู่นี่ไหมพี่ ใส่นะมันจะใส่ขนม
อ๋ออยากใส่เมียเนาะ
ปากปากปากเดี๋ยว เงยขึ้นน้ำเด้อ
อืม เอา
ยังไงวะ
อืม ต้องมาแซ่บ
มันบ่ได้รสชาติ มา ลองเนี่ยบัดนี้
ลองตับเบิ่งก่อนน่ะ
เดี๋ยวตับ เนื้ออิหยังมันบ่ สดเลยซะบ่ นิ่มดีนิ่ม ลืมลองติดมันนำ
เสื้อห้องให้เตกูหอกูลึก เพราะว่ายังบ่ได้
โอ้ย
เนื้อติดมันบ่แม่นเสือเอาให้มัน เสือให้มันเป็นอีกแบบนึง
เสือของให้มาคือจังมันนี่ล่ะแต่ว่ามันหยาบเขาจะเอาไปย่างตัว หยาบหยาบหยาบอะไรก็บ่
มาบัดนี้เอา
หยาบอะไรก็บ่แหลก
โดนคนเบิ่งไว้เอา
หยาบ
อืม
พี่
เอามาเด้อ
อ๋อมันจะทายติดป้ายจะทายติดป้าย
มาไทยผมเด้อบ่อยากเข้ากล้อง
ไปเลยนะ
เป็นสติกเกอร์ออก
ใจติ๊กเกอร์ว่า
บ่ต้องเอา กระดาษมาห่อไปอ่ะ
มาทำไมไม่
ตัดเสียงออกเลยนะ
จัดเลยจัดเลย
ไม่กินไม่กิน มันมีนะ
อู้
มาเด้อครับพี่น้องเอ้ย โอ้สุดยอดเลยว่าเมื่อติดมัน ครับครับครับ ให้ลองตับ ใครอยู่มีผักนำ
แจมบ่กินบ่มื้อนี้
กระทอย มาแจม
โอเค
ยับออกมา
มือหลังกล่อง
อยากเขาบอก
ปั่นผักอย่างหน่อยครับใส่หอมหมดเลย
อุ้ยไม่ให้สิเห็น
ผักแก้วไปครับผม ยังอยู่วะ หมดแล้วมั้ง
ต้นหอมเลย
30 กีบด้วย เฮ้ย เอาใส่ก็
ใจเย็นๆเนาะ
กินไหม
30 กีบผมเนื้อติดมันครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยเนี่ย ของแซ่บ เดี๋ยวไปเดินก่อน จะได้กินน้ำไหนเนาะ
มามามา
ตัดต้นหอมไปเลย
คักอันวะ
เห็นบ่ล่ะเห็นบ่ล่ะกล้อง
เห็น
นี่ล่ะพี่น้อง
ใกล้ๆใช่ละ
น้องเฮ็ดหยังน้อง
แซ่บมาก
ทางไหนครับวะ
แซ่บหลาย
เอากิน
ต้องขั้นพิเศษมากเลยห้อง
ไม่สิเฮีย
กูไม่ลูกโดดว่ะ
อ่ะโอ้
ไม่ลูกโดดว่ะ
จะเกี่ยวเนี่ยเผ็ดปะเนี่ย
อืม
เนี่ยติดมันสุดยอดเลยวะ
โอเค
อืม
ถ้าใคร เนี่ยนั่นนะ ห้าเนี่ย
ตับบ่
ไปกัน
ตักน้ำจิ้มมาตักอะไรนั่นน่ะ
ย่องเข้าไปพักครับ
อะไร
โอ้ย เหลือแต่กันแท่หน้าแล้วบัดนี้ ตับหวานยังถึกอันนี้นั่นอยู่ ตับหวานเลยใส่
อืมแกงกินแกง
ยำพุดๆดีวะ
โอเคแบบ
บ่มัก ตะวัน มันเป็นอะไรบ้าง
ยำง่ายโพดละ
เออว่ามือถือไอ้เราขังรอข้างขางของฟ้าแสบอีแสบกินเลยล่ะ
เด้บ่ซั่นก็เอานี่เด้ นี่มันค่อยยำยากแน่หน่อย
เขียวเขียดไปแล้ว
ดาวเท้ายำพวดพวดเพื่อ
ไปไทยไปส่งไปในกลุ่มแล้วข้างมึงเอาเลย
นี่ก่อน
โอ้ถูก
พักแพ้ เดี๋ยวจะ
เราเก็บยอดเกษตรมาด้วยล่ะ
บ่มีแต่หมากมะละล่ะบ่าวเฒ่านี่มักหลายหั่นว่า
เขียวหวานเพี้ยนเพี้ยน
ใส่ผักไปหลายๆเลย ที่จริงต้องผักหลายกว่านี้ครับเครื่องเคียง มีสะระแหน่บ่ซั่นก็โหระพาไปซั่น หมากมะระ แม่มขม
หมักแตง
บักแตงไปซั่น
หน่อยหน่อยกัดใจเนี่ยอู้กินกำไม่แซ่บ
ยำกรอบกรอบกรอบมันเป็นตาแซ่บเนาะ นี่อยู่อั่น
ฮะ
ไปเป็นต้มเนื้อ
หอยหอยหอย
ตัวหมู
ไปอยู่ไส
หอย
งูไอ้พ่อยผู้มื้อเช้าเนี่ยครับ
ไปหาแม่
หอยให้บนจำได้ปะ
โอ้
เออน่าจะกินหอย
มีปูอยู่เด้อ
บูปลาบูดงลงไปหาเนาะ
โอ้ขั้นมาสั่น
มีปู
ฮะ
มีปูกับปลาเค็งอยู่หั่นปลาเข็งแม่ใหญ่
ปิ้ง
แซ่บคือหยังนี่เด้อสิบอกให้เด้อ
เออ ปิ้งปลาเค็งแซ่บตำบักหุ่ง
สุดยอด
เอา
เดี๋ยวพาต่อกันเลย
พองไปซื้อไก่พ่อไป
คือเบิ่ง
โอ้ เลย ไปเบิ่งว่าเทเด้อ
มันอย่างน้อยครับพี่น้องเอ้ย
มันคิดว่าอันนี้เป็นนมข้นบ่ซึ่งก็บีบกินเลยเนาะ
พักเกลี้ยงพี่น้องพูดละ สี่นิ้วก็หันมาในแม่ละ บอกยังหันน้ำตัว
พักเบิดแล้ว
พักเกลี้ยงตบกับพี่น้อง
เก็บมาใหม่บ่อืดดอก
ลายรถนี่กินกันพันกันแล้วล่ะ
ไปซื้อตำบักหุ่งแม่เลิกมากินป่ะ กินตำบักหุ่งแม่เลิกเนี่ย
ไอ้มาของเงินด้วย
ครับ
โอ้เผ็ด
เงินทอดของยายเหรอไม่
ว่า ชื่อ เราไปแล้ว
เหมือน
มา
มันเป็นแล้วเก็บร้านบ่
อืม เออ
ครับมือครับ
ดอนนี่เครื่องโคบเรื่อยๆบัดนี้ ผักบ่พอยายเอาไหม หัวละผ้า ใบแฮก เคยกินบ่ครับพี่น้อง หอมห่วยๆ กับอันนี่ละผักแพรวผักอีเลิศเนี่ยจัดมาเต็มเลยบัด สุดยอดเลยบัด
ครับ
อ๋อนึ่งเหรอ
อืมเนาะ
ได้แล้วบ่
เออ
รอบมันก่อนนะ
อันนี้สาหร่ายครับกับ เนื้อวัวครับ
บางทีมันก็มากินหอย
อันนี้
เป็นแต่เกาหลีเนาะเห็ด
นาผู้กินครับ
อืม
นั่นล่ะ
แต่ว่านะสะเดามันเป็นเนื้อย่างเดี๋ยวมันได้แซ่บ
จุ่มอยู่บ่จุ่มหลด
มันคนละสาลายหอมมันเป็นสาลายนี่ที่เราจะกินทัน
จุ่มแจ่วขม
มื้อนี้มันอาจจะแซ่บแล้วอาจจะนัวใส่กัน เออ เป็นไงมา
ไม่ได้เชฟ
เขาท้าย
เขาท่า
ขอบคุณค่ะ
ให้ไก่
เขาท่าย่างเดี๋ยวเดี๋ยว
แบบท้าย
เรียกเดี๋ยวบอกกลับหัวจักเทีย
บ่กลับบ่มีกลับ
อะ
ได้พักเข้าไป
มาบ่ได้ซ้ำ
เอาอีกครับแม่
เอี่ยง
รถน็อก
โอ้ยแต่มันยังเห็นมันมาเถอะกูขี้ข้านมอนมัน
อะไรป่ะ สาวส่วน
นั่นแหละ
นี่มาทางซีมาก
นี่หันมาหันมา ยังมีคนบอกว่าหันมาหน่อย
เอา
อืม
คักคักคัก อันนี้เสียเทนะครับเนาะ
เนื้อติดมันว่าแซ่บสุดละ
อันนี้เสียมากครับ มันกิน
มีเสือกำละไม่หรอกเสือ
อันนี้เจไม้ครับ เจไม้เจไม้ เจไม้ครับเจยังล่ะ
อ๋อแต่คือ
เอาบอกธรรมดาไปแล้วไม่ต้องไปนั่น
มันหอมเลย ยำเข้าไปมาก
อ๋อ บอกธรรมดาแบบธรรมดาแบบคุยกับหมู่นี่แหม
อันนี้น้องมัดนะครับเนาะ
มันก็ยังว่า
มันจะเป็นกันเอง
มันก็ยังว่ากับเองเลยเขาบอกคือยังว่าอยู่กับหมู่
แบบนั้นยังบ่เก่ง
คนอื่นเบิ่งคือมันสิจังไดบ่